สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการหนีนายเที่ยว
Drop it.
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับเซลเทพอีก 3 คนนะครับ คนแรกนะครับ เซลเท่ครับ
สวัสดีครับผมรู้เองครับผม
คนที่สองเซลเทพครับ
สวัสดีครับ ผมสิทธิ์ครับ
คนที่ 3 ครับ เซลถึกครับ
อ้าวพี่ทำไมผมตึกอ่ะ
เอ้าถึกและอึดและทนเหมือนแอร์ไง ครับวันนี้นะครับเราจะพาไปชม reference ของบริษัท Uni-Aire นะครับอยู่ย่านนทบุรีนะครับชื่อว่าโรงเบียร์มิตรสัมพันธ์นะครับหรือว่าโรงเบียร์มิตรคราฟต์นะครับซึ่งเป็นลักษณะแบบ brew pub นะครับก็คือทั้งผลิตและจัดจำหน่ายเบียร์นะครับทั้งนี้นะครับเราจะไปชิมอาหารที่อร่อยนะครับพร้อมสัมผัสบรรยากาศดีๆกับเครื่องปรับอากาศ Uni-Aire กันนะครับไปกันเลยนะครับ
ไป
A few moments later.
สุโคยเลยครับผมใช่เลยครับ
แล้วไงชาวสวนมาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมและทีมงานได้พาท่านผู้ชม มาพบกับสถานที่แห่งหนึ่ง ย่านปากเกร็ดนนทบุรี สถานที่แห่งนี้ มีความเชื่อว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไอ้บ้าผิดรายการ ตามมันก็เหมือนคนติดยาแล้วเนาะ ครับต้องขอบคุณคุณออฟนะครับดีตอนนี้แหละทีมงานเรานะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ อยู่ที่โรงเบียร์มิตรสัมพันธ์ แต่ว่าคุณออฟเนี่ย มีความกรุณาอุตส่าห์ให้ทางพวกเราเนี่ยได้มาดู เครื่องทำน้ำเย็นหรือ chiller เราที่อยู่ ด้านหลังร้านนะครับ อาจจะมืดหน่อย แต่ว่าในท้ายสุดพอเครื่อง run แล้วเนี่ยเราจะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้เซลล์เทพของเรานะครับ อธิบายนะครับ
เอาครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน chiller plant ของโรงเบียร์มิตรคราฟนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางคุณออฟเนี่ยยังไม่ได้ติดไฟให้ ซึ่งไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่อุปสรรคของเรา จะเห็นว่า Air Cool Chiller ที่เอามาตั้งเนี่ยลักษณะก็คือเป็น chiller ที่ผลิตน้ำเย็นระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ซึ่ง requirement ของโรงเบียร์แห่งนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้เซลล์เทพอธิบายนะครับผม
ครับผม requirement ของลูกค้านะครับ ทางคุณออฟให้โจทย์มาว่าต้องทำน้ำอุณหภูมิ-10 องศาเซลเซียสเพื่อไป cooling ให้กับถังเบียร์ โดยทาง Uni-Aire ครับก็ได้ดีไซน์เครื่องให้ ผลิตน้ำได้ที่-10 องศา โดยถามว่าทำไมถึงทำได้ เพราะว่าของเราใช้สารโปรพิลีนไกลคอลเพื่อไม่ให้น้ำจับตัวเป็นก้อน และแข็งตัวเป็นน้ำแข็งนะครับ โดยเดิมคุณออฟนั้นเคยใช้เครื่องจากต่างประเทศ แต่มีปัญหาเรื่อง spare part จึงทำให้อยากหาซัพพลายเออร์ที่อยู่ในไทย โดยทาง Uni-Aire ของเราเด่นเรื่องการ customize อยู่แล้ว คุณออฟจึงได้ติดต่อเข้ามา และทางเราจึงได้เสนอให้กับทางคุณออฟครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเบียร์มิตรสัมพันธ์หรือว่าโรงเบียร์มิตรคราฟต์แล้วนะครับ ก็กล่าวสวัสดีพี่ออฟนะครับครับ
ครับ
ครับเพื่อเป็นหุ้นส่วนของโรงเบียร์มิตรคราฟต์นะครับ ก็จะถามนิดนึงครับพี่ว่าแบบที่มาที่ไปของร้านเนี้ยมีความเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ถึงแบบได้ตั้งชื่อร้านนี้หรือว่ามาตั้งที่เนี่ยพี่คร่าวๆครับ
ก็คือตัวเนี้ยครับมันเป็นตัวโรงเบียร์เขาเรียกโรงเบียร์เป็นแบบลักษณะแบบ
ครับ
brewpub ก็คือ รับประทานที่นี่ใช่ไหมครับโดยตามปกติแล้วคือการทำเบียร์ในเมืองไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะทำยากในลักษณะที่เป็น
ครับครับ
คราฟต์เบียร์อย่างเงี้ยครับเราก็การขออนุญาตการอะไรมันค่อนข้างไม่ง่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นการที่นี่เป็นรวมตัวของแบรนด์หกแบรนด์ มีแบรนด์เบียร์6แบรนด์ที่มาอยากทำคราฟต์เบียร์มารวมกันทางพิชิตชิดเบียร์เนี่ยเป็นตัวโผเป็นคน
อืม
lead หลักเป็นเจ้าของไอเดียอย่างเงี้ยก็คือทำโรงเบียร์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเหมือนว่าแทนที่
ครับ
เราขอคนเดียวอาจจะทำโรงเบียร์มันจะยากก็มีหลายๆหุ้นส่วนเข้ามาร่วมกันรวมถึงคอนเซปต์หลักจริงๆอย่างชื่อมิตรสัมพันธ์เนี่ยก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วคือมิตรก็คือจะให้ใครๆมาต้มก็ได้ก็คือเปิดให้คนที่ก็คือการทำคราฟต์เบียร์มาทำยากก็คือเปิดให้คนนอกเนี่ยเข้ามาใช้อุปกรณ์เข้ามาต้มได้แล้วก็ขายที่นี่ได้อะไรเงี้ยก็เลยชื่อว่ามิตรสัมพันธ์นะ
อืม เหมือนมี อ๋อ อืมก็อย่างแบบพวกผมอยากแบบมาอย่างทำเบียร์
ได้ครับ
อ๋อได้เหรอพี่
ได้แต่ก็ใช่ต้องมีเวิร์กช็อปครับจริงๆก็ต้องไปเรียนทำเบียร์มาก่อนประมาณนึงแล้วก็มาเรียนที่นี่แบบ advance ก็จะเปิดคอร์สที่นี่
อ๋อ
แล้วใช้เครื่องแล้วก็ทำแล้วก็ถ้า
เอามาเอามา
ผ่านแล้วก็ต้
แต่ว่าต้อง
มที่นี่ได้
มี basic มาก่อน
ใช่ต้องมีปฏิกรณ์ต้องลองดูว่ามันทำได้ไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พอทำมันต้องมีคนกินไง
อ๋อ
<laughs> ทำมาคน
เคยแต่แบบทำน้ำเฮลซ์บลูบอยอะพี่ <laughs> ไม่เคยทำเบียร์
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ผิดสูตร
ครับ
อ่ะแต่ว่าแบบผมเข้ามาบรรยากาศแบบร้านแบบ มีเหมือนมีสไตล์อะพี่แบบแต่งจริงๆพี่แบบมีคิดไว้ว่าชอบเป็นอยากเป็นสไตล์ไหนเหรอพี่ที่เรียก
เอาเข้าจริงตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ตกแต่งนะ <laughs> ก็เป็นแบบ
อ๋อแต่ว่าผมว่ามันมีสไตล์ของมันเลยนะพี่ตั้งแต่ก้าวเข้ามาเนี่ย
เดิมๆเป็นเดิมๆก็ตอน นี้ก็เป็นแบบ loft เป็นปูนเปลือยก็มีโชว์พวก industrial พวกท่อพวกอะไรอย่างนี้อยู่
อ๋อ
แต่ว่า โดยรวมเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรมากก็จะเห็นเพราะว่าจริงๆก็เป็นพวกข้างในมันเป็นพวกถังหมักเป็นพวกอะไรอย่างนี้เยอะก็เป็นพวกท่อสแตนเลสท่ออะไรมา
มีความชอบส่วนตัวไหมพี่หรือว่าแบบเพราะว่าแบบอยากได้แบบดิบๆอย่างเงี้ยเหรอพี่หรือว่ายังไง
มัน ก็ไม่เชิงอย่างนั้น
ไม่เชิง <laughs> ไม่เชิงหรอไม่เชิง
<laughs> ไม่เชิงอย่างนั้นจริงๆจริงๆก็อยากได้หลายแบบแต่แบบนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่โอเคกับสไตล์โรงเบียร์อะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าโอเค
ครับ อื
ที่เลือกเป็น Air Cassette Type 4 ทิศทางอย่างนี้ก็คือตอบโจทย์
ม
ใช่ใช่ครับคืออย่างตัวดีไซน์เงี้ยเราก็เลือก ด้วยเรื่องตัวเขาเรียกอะไรตัวโครงสร้างเอง
อืม ครับ
ที่มันเป็นหลังคาสูงเป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็มี การติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้มันใช่ช่วงการติดตั้งเราก็ได้แอร์ทั่วถึงทั่วไปหมดทั้งโรงอะไรเงี้ยครับไม่อยากให้ไป
โชว์การติดตั้ง
อืม
ติดเป็นตามผนังตามอะไรอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่คิดไว้อยู่แล้วครับตอนออกแบบก็คือจะให้เป็นแคสเซ็ตอยู่แล้ว
เพราะพอผู้รับเหมาเดินท่อสวนนี้ก็คือ โชว์ได้เลย
ได้ใช่ใช่ครับ
อื
จริงๆก็เคยเห็นของร้านคนอื่นมาอะไรเงี้ยก็ชอบสไตล์อย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ม
เนี่ยเราเป็นระบบแบบอาหารที่เป็น food truck นะก็คือ
ครับ
food truck ก็คือมี food truck เวียนไปเรื่อยๆ
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้วันยังวันนี้วันยังวันพฤหัสยังไม่มีมีอาหารภายในก็มีนิดหน่อยก็ยังมีพวกคอหมูย่างมีไส้กรอกมีอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ
ด้านนอกก็คือปกติก็คือเสาร์อาทิตย์จะมี food truck สลับกันไปมีทั้งพิซซ่าขาหมูเยอรมันแฮมเบอร์เกอร์
อืม
บาร์บีคิวเป็น rack อย่างเงี้ยมามีคือเปลี่ยนสับเปลี่ยนทุกอาทิตย์นะ
ครับ
งั้นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือต้องไฮไลท์เลยใช่ไหมครับ
ซึ่งก็ ใช่ใช่ใช่ครับก็คือมา
อืม
ลองอาหารลองอะไรกันได้เพราะมีเปลี่ยน ตลอดเวลาเลยครับ
อืม
เดี๋ยวต้องมาแล้วล่ะ
งั้นก็
ต้อง
<laughs> ก็คงต้องมาอีกหลายครั้งครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ออฟมากนะครับที่แบบให้คำแนะนำเกี่ยวกับข้อมูลดีๆแล้วก็
ครับ ครับ
โยงไปเครื่องทำน้ำเย็นกับเครื่องปรับอากาศของเรานะครับที่เป็น
ครับ
cassette type ที่โชว์อยู่นะครับเข้ากับสไตล์ที่พี่ออฟบอกว่าเป็นสไตล์
ครับ
loft นะครับครับก็ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ครับ
โหวันนี้เราก็ได้ทำการหนีนายเที่ยวเนี่ยมาจนเป็นเวลาถึง4 ทุ่มแล้วนะครับ
ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้มีความสุขกันไหมครับพี่
มีความสุขมากอาหารอร่อยครับบรรยากาศดีเครื่องปรับอากาศเย็นอุณหภูมิได้
อืม <laughs> ถูกต้องครับพี่แล้วก็ที่สำคัญเลยผู้ชมคนไหนเนี่ยที่สนใจที่จะต้องการมารับประทานอาหารดีๆแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆเนี่ย
อ่า ใช่
ที่มิดคราฟโรงเบียร์มิดคราฟแห่งนี้นะครับสามารถรับชมลิงก์หรือ location ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนวันนี้พวกเรารายการหนีนายเที่ยวขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เลย ที่เขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ที่เขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก เหนื่อยพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไป วิ่งตามคนอย่างเขา ที่เคยรักเรา